วิสะ
ทายคำถูกทายได้รางวัลไปเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อคีปค่ะ
ชื่อฝนค่ะ
เรียนอยู่คณะไหนสาขาไหนคะ
คณะการจัดการสาขาบัญชีค่ะ
อยู่ปีไหนแล้วคะ
อยู่ปี3ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะคำแรกไปกัน
อิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ข้ามค่ะ วันเวลาที่กำหนดเป็นประเพณีเพื่อการทำบุญ
รื่นเริงในท้องถิ่น
เทศกาล
ผลิตผลธรรมชาติได้จากพืชสัตว์
ที่ใช้เป็นยา
สมุนไพร
ชื่อโรคพวกไหนเกิดในช่องการทรมานริดสีดวง
งานที่จัดขึ้นวันที่ 21 กุมภาถึง 2 มีนา
งานเกษตร
ที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มา
เทคโนโลยี
มีบนอุปกรณ์ต่างๆ
แท็บเล็ตเอ๊ะ
อะไรวะ
แอปพลิเคชัน อะไรอ่ะ
สุรินทร์ พบปวิสะ
สังสรรค์
โอเค เรียนานะคะ มีรางวัลมามอบให้นะคะ เป็นยาดมนะคะ นี่ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะคะ